ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผม เดี๋ยวมาพูดเรื่องภาวะของชวนชมที่ขาดน้ำในช่วงฤดูแล้งนะอันนี้ของผมไม่ต้องห่วง เจอแน่นอน จะทำให้ ถ้าขาดน้ำนะชวนชมผิวจะเสียเลย จะโดนแดดเผาได้ง่าย แล้วก็จะทำให้ผิวเสีย แล้วก็ จะส่งผลให้กับ ลำต้นจะออกสีเหลืองๆแบบนี้ จะไม่ค่อยสีไม่ค่อยเข้ม แล้วก็ในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือชวนชมที่สมบูรณ์ อันนี้จะเป็นการให้น้ำอยู่ตลอดเวลา การให้น้ำชวนชมนี่สำคัญนะครับผม เนี่ย ถ้าชม ในภาวะที่ขาดน้ำจะเป็นแบบนี้นะ จะดูแบบนี้แหละ ผิวไม่ค่อยสวย ผิวไม่ค่อยเรียบ จะเป็นกระตุ่มกระต่ำแบบนี้คือ ภาวะของชมขาดน้ำนะครับผม เราอย่าไปกลัวการให้น้ำนะครับผม หลายที่จะกลัวมากเลยกับการให้น้ำชมเนี่ย บอกว่าชวนชมให้น้ำเยอะจะเน่า ของผมมาที่บ้านจะเน่าจะตายแล้งนะแล้งตายแล้วก็จะแห้งรากก็จะเสียแล้วก็จะส่งให้กิ่งเนี่ยเสียเลยนะ ถ้าชวนชมขาดน้ำเนี่ยกิ่งจะเสียทันทีนะกิ่งจะเหลืองเขียวกิ่งจะเหลืองแล้วก็เสียเลยนะถ้าชวนชมขาดน้ำ ชวนชม ถ้าน้ำถ้าปุ๋ยนะครับผม เพียงพอสมบูรณ์ ไม่มีการเน่าแน่นอนชวนชม จะมีแต่ความสวยแล้วก็ เวลาที่ไม้เขาสมบูรณ์ยังไงก็โอกาสเน่าค่อนข้างน้อยนะ ชวนชมจริงๆเนี่ย เป็นพืช เขาเรียกว่ากุหลาบทะเลทรายนะ โขดสร้างมาเพื่อดูดเก็บซับน้ำไปแล้วเพราะว่า กุหลาบทะเลทรายจะแห้งแล้ง เวลามีฝนมีน้ำมาเขาจะเก็บน้ำไว้กับโขดเขานี่แหละลำต้นชวนชมจะเป็นพืชอวบน้ำนะชอบน้ำนะครับผมพืชที่อวบน้ำชุ่มน้ำมันจะชอบน้ำอยู่แล้วไม่ต้องห่วง การเน่านะมันโอกาสเน่ามันก็มี แต่ว่ามันมีส่วนน้อยมาก แต่ว่าถ้าในกระถางดินเราเนี่ย ถ้ามีพวก เอาตรงนะปุ๋ยคอกเยอะเกินไป หรือว่าปุ๋ยอะไรก็ตามที่เยอะเกินไปนะ ใต้กระถางเนี่ย ทำให้เกิดแก๊สได้ แก๊สจะทำให้กระชมเน่า จะทำให้ เหมือนกับเราบ่มกล้วยบ่มมะม่วงนั่นแหละจะทำให้สุก จะทำให้เน่านั่นคือเกิดแก๊ส ก็ มันไม่มีอะไรมากมายนะท่านผู้ชม ก็ผมก็บอกแล้วไงผมทำชมตามทุนแต่ถ้ามีทุนน่ะ จะให้เลี้ยงโตแค่ไหนเลี้ยงงามแค่ไหนผมก็ทำได้หมดแหละถ้ามีทุน ว่าผมมันรู้วิธีการเลี้ยงชมก็มาพูดให้ฟังว่าเราเลี้ยงชมต้องเลี้ยงแบบไหนเวลาเรามีชมที่บ้านหรือว่าจะซื้อมา ถ้าเรา เลี้ยงไม่เป็นดูแลไม่เป็น ชมก็ไม่งาม ผมเคยทำชมงามแล้วกลับมาไม่งามเพราะว่ามันอยู่ที่ทุนนะกับเวลากับการเอาใจใส่กับการให้น้ำด้วยน้ำมันก็มีแต่ผมลดไม่ไหว ที่นาก็แห้งแล้งหมดแล้ว มันก็ต้องมีปุ๋ยด้วยอันนี้เรื่องจริงนะครับผมมีปุ๋ยด้วยนะ ถ้าไม่มีปุ๋ยมันก็ไม่งามหรอก ก็ถ้าต้องการให้ออกดอกนะครับผม ดอกนี้ร่วงไป ดอกร่วงหมด เปลี่ยนดินเลยนะเปลี่ยนดินเปลี่ยนทางใหม่ แล้วก็ไม้ฟื้นตัวแล้วก็มาให้ปุ๋ย ดอกจะออกอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนดินได้ไหมก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนดินก็ได้ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ไม้เราโตไวดอกหมดเปลี่ยนดินดอกหมดเปลี่ยนดินนั่นคือไม้เราจะโตได้ไวนะแต่ว่าถ้าเราต้องการเหมือนเดิมก็โอเค ดอกหมดก็คือพักไม้แล้วก็มาให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยอีก ไม้ก็กลับมาออกดอกอีกครั้งหนึ่ง จะออกดอกอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นแหละ แต่ถ้าต้องการให้โตไวดอกหมดเปลี่ยนดินเลย ดอกหมดเปลี่ยนดินเลย อันนี้เร่งไม้โตไว ก็ขอบคุณท่านด้วยนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะในสิ่งที่ผมพูดอันนี้ พูดจากการทำงานมานะครับผมไม่ใช่ว่ามีชมเยอะนะไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรมากมายแต่ว่าด้วยประสบการณ์ในการทำชมมา ผมเลี้ยงชมมาตั้งแต่อายุ 21 ปีนะตั้งแต่อายุ 21 ปีนะ21จนมาถึงทุกวันนี้ ผมรู้ว่าชมต้องการอะไร แต่ว่ามันก็อยู่ที่ปัจจัยอยู่ที่ทุนที่ทำงานด้วย แต่ว่าถ้าไม่มีทุนทำงานไม้ออกมาไม่สวย ก็ไม่สามารถมาพูดได้มันก็จะเป็นเรื่อง โกหกกัน โอเคครับผมขอบคุณท่านด้วย ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ